สุดยอดเครื่องมือแก้ไม้ที่ทำทุกอย่างได้ดังใจคุณคิดและไม่กลัวการลากใดๆ โดยระบบที่อัปเดตมาใหม่ว่าถ้าเจอไม้ที่เป็นโมเมนตัมใหญ่ เราจะไม่แก้ระหว่างทางเราไปแก้ปลายไม้เลยทำให้ลดดอดาวลงอย่างมากนะครับแล้วก็ไม่กลัวการลากของข่าวใดๆ อาจจะงงว่าทำงานยังไงนะผมลองทำงานให้ดูนะผมลองกด buy ดูนะเนี่ยครับจะเห็นได้ว่าพอ buy ปุ๊บก็จะมีการแก้ไม้นะคุณจะเห็นได้ว่า 2 ไม้นี้ถึงไม้นี้นะมันมีความห่างมากกว่า 2 ไม้นี้ เท่ากับว่าเรานั้นมีระบบหน่วงการแก้ไม้ทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องมาเสียโอกาสแก้ไม้แถวๆนี้ทำให้การแก้ไม้ของคุณน่ะมันโดนลากมากขึ้นแล้วจุดเข้าก็สวยน้อยลงด้วยทำแบบนี้จุดเข้าสวยเลย แล้วดูผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นพอเราเปิดระบบ trailing มันก็เก็บกำไรเลยเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบหนึ่งของเราเนี่ยมี 2 ระบบโอ้โหกำไรรัวเลยนะครับผม pause ไม่ทันเลย ตัวระบบเนี่ยจะสังเกตได้นะครับว่ามันเก็บกำไรรัวๆเลย เก็บไม่พักเลยนะผมต้อง buy sell โอ้ขนาด buy sell ก็ยังกำไรรัวๆนะครับเห็นไหมฮะนะครับมีการแก้ไม้อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเคสนี้แล้วกันยอมโดนลากเลยดูว่าผลลัพธ์เป็นยังไงนะเห็นไหมครับว่าจริงๆ TP มีอยู่ข้างล่างด้วยครับแต่ว่าเรามีระบบ safety ครับคือเราสามารถ set trailing ตรงนี้ได้ทำให้พอถึงจุดจุดนึงกันหน้าไม้แล้วพอกันหน้าไม้ครับเท่ากับว่าเราปิดประตูแพ้แล้วครับแล้วเป็นระบบ trailing โดยใช้จะแก้ไม้กี่ไม้ก็ trailing ได้หมดไม่จำเป็นว่าต้อง trailing แค่ไม้เดียวนะก็เลยทำให้เรานั้นสามารถได้กำไรเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยคือสิ่งสำคัญแต่ความเสี่ยงยังต่ำเหมือนเดิมนั่นคือข้อดีผมจะพยายามพอได้ทันก่อนเก็บกำไรนะเผอิญระบบมันเก็บกำไรแบบเดือดๆเลยนะครับเห็นไหมครับลงมาปุ๊บก็ทิ่มเก็บกำไรเลยดอดาวก็ต่ำแล้วก็ทำเงินได้เรื่อยๆสำคัญจุดแตกต่างเลยสำหรับถ้าเปรียบเทียบกับหลายๆระบบที่อยู่ในตลาดหนึ่งก็คือ step buy step sell เนี่ยหรือว่าการแก้ไม้เราแยกได้ครับอย่างเช่นในช่วงนี้เราคิดว่าเอ้ยเทรนขา buy ได้เปรียบใช่ไหมครับสิ่งที่เราทำก็คือเราก็แก้ไม้ขา buy น้อยๆครับพอเน้นเก็บไม้เร็วๆได้กำไรเยอะๆแล้วแก้ไม้ขา sell กว้างๆหน่อยแค่นี้เราก็จะเทรดตามเทรนได้อย่างสบายใจสำคัญมากกว่านั้นระบบ multi buy หรือ multi sell ผมเขียนมาเนี่ยให้คุณเลือกได้เลยครับว่าไม้ที่1ไม้ที่ 1 ออกตามปกติ ไม้ที่ 2 ให้แก้ไม้แบบคูณหลอดเข้าไปไหมไม่นะครับไม้ที่ 3 ไม่ไม้ที่ 4 ไม่แล้วไม้ที่ 5 ค่อยคูณนะครับเราสามารถสลับตำแหน่งทุกอย่างได้นะครับเพียงแค่เปลี่ยนการพิมพ์แล้วก็คูณได้จะ 1.5 1.2 หรือคูณ 2 ตรงนี้ไปเลยก็ได้นะเดี๋ยวผมทำตัวอย่างให้ดูนี่นะครับจะคูณ 2 ตรงนี้แต่คูณ 1.5 ตรงนี้ก็ยังได้ คือมันอิสระมากครับ มันทำให้คุณเนี่ยสามารถสู้ได้ในทุกๆกลยุทธ์ในรูปแบบที่คุณอยากจะเทรดเลย หรืออันเนี้ยเราใส่แค่ไม้เดียวเลยเป็น 1.1 เดี๋ยวรอดูผลลัพธ์นะ อันเนี้ยก็คือทุกไม้เนี่ยแก้ด้วย 1.1 ก็คือเอาปริมาณหลอดคูณ 1.1 ส่วนอันเนี้ยเราไม้แรกคูณ 1 ไม้ที่2คูณ1 ไม้ที่3คูณ1 ไม้ที่4คูณ2แล้วมาไม้ที่5ก็กลับมาคูณ 1 เหมือนเดิมได้ จนถึงไม้สุดท้ายก็คูณ 1 ได้ อันเนี้ยแหละมันอิสระ และถ้าเราเข้าใจระบบใช้แล้วอ่ะเราจะได้เปรียบตลาดมากๆเลยอ่ะเรามาดูกันมันทำงานยังไงนะ ผม buy กับ sell นะครับ ไม้ buy เก็บกำไรไปแล้วนะ ไม้ sell เก็บกำไรไปแล้ว โอ้กำไรโหดจริงๆนะครับ เรา hedging ได้ไหมระบบนี้ไม่เหลือ เรา hedging ในภาวะที่ ตลาดนั้นยังเป็นขาขึ้นขา sell ก็จะเทรดแบบ safe safe มีการแก้ไม้ที่กว้างเพราะเราแยกคิดแล้วว่าให้แก้ไม้ sell กว้างๆแก้ไม้ buy แคบๆเพราะตอนนี้ขา buy ได้เปรียบนิดหน่อยเราได้รวบทำให้เราสามารถเร่งกำไรได้โหดมากนะครับวันหนึ่ง 2% 3% เนี่ยเป็นเรื่องปกติเลยสำหรับคนที่ใช้ตัว Big One นี้คล่องๆและสำคัญอีกอย่างหนึ่งระบบของเรามีการคุมดอดาวครับเราพิมพ์ไว้ 50% พอดอดาวถึง 50% ปุ๊บเขาตัดทันทีหรือจะพิมพ์แค่ 10% อันนี้แล้วแต่เราตรงเป๊ะตัดแน่นอน play safe มากสำหรับระบบนี้แล้วก็ 2 คือระบบคุม max order บางคนไม่อยากให้ออเดอร์เยอะเราสามารถคุมได้ว่าฉันจะเทรดแค่ 20 ออเดอร์นะหรือฉันจะเทรด 50 ออเดอร์ตรงนี้ก็คุมได้เช่นกันและสุดท้ายอันนี้เป็นระบบที่ชูโรงเลยก็คือระบบ auto ที่ผมทำมาให้สำหรับคนที่ไม่ว่างระบบ auto นั้นจะเป็นการออกออเดอร์แบบตามหลักของใช้โมเมนตัมตลาดแล้วใช้ price action confirm เดี๋ยวผมทำให้ดูอ่ะผมเปิดออเดอร์แล้วเนี่ยก็จะเป็นการออกไม้โดยการแก้ไม้และระยะการแก้ไม้เนี่ยก็เป็นไปตามที่เซตตรงนี้นะครับนี่จะเห็นได้ว่ารูปแบบการแก้ไม้เนี่ย sell จะห่างหน่อย buy ก็ buy ถี่ๆเลยเพราะว่าช่วงนี้ขา buy ได้เปรียบแล้วก็ผมโชว์อย่างหนึ่งนี่คุณเห็นอะไรไหมครับการที่เราตั้งว่าเราจะแก้ไม้ buy ทุก100จุดแก้ไม้ sell ทุก300จุดแต่ตรงนี้ไม้ buy ของเรานะแก้ที่900จุดดีกว่าเยอะถ้า100จุดตรงนี้เราสะสมไม้ไปได้แต่จุดที่เสียเปรียบถูกไหมครับแต่ตรงเนี้ยพอมีการกระชากปุ๊บเราเอาจุดได้เปรียบเลยป้องตรงนี้ทำให้1ลด equity 2ลดดอดาวแล้วก็เข้าในจุดที่ได้เปรียบมากขึ้นอันนี้แหละคือระบบชูโรงของเราอ่ะแล้วรอดูเขาจะรวบได้ไหมนะพอในระหว่างวันที่ผมแนะนำให้เปิดตั้งแต่8โมงเช้าถึงบ่าย4พอถึงบ่าย4ปุ๊บมีออเดอร์ค้างเราปิดตรงนี้นะฮะอ่ะแล้วรอดูอ่ะ sell เก็บไปแล้วรอดูขา buy เก็บไหมเรียบร้อยครับแล้วก็จบวันสวยๆระหว่างวันแล้วกำไรยุบยับเลยไม่ว่าจะเป็นระบบ auto หรือเทรดมือได้เองอยากให้มาทดลองใช้กันซึ่งตอนนี้มีโปรโมชั่นมากมายอยากให้สอบถามแอดมินที่ดูแลท่านได้เลยของเด็ดของดีเป็นตัว limited เลยผมตั้งใจเขียนมาเพื่อให้ Trader มือใหม่เนี่ยเทรดได้เหมือน Trader มืออาชีพเลย